ขา
ค่ะ
กับเรื่องราวเกิดขึ้นดราม่าต่างๆอ่ะเราอยากชี้แจงหรืออธิบายอะไร
เราอยากจะอธิบายยังไงบ้าง
ก็ อย่างแรกก็อยากจะขอโทษที่ไม่ได้ออกมา
เทียมองตรง
อธิบายให้ใครๆแบบมาฟังว่าอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าด้วยความที่เวลานั้นแบบเหมือนทุกคนพยายามจับตามองผิด ก็พยายามที่จะแบบไม่ออกมาพูดอะไรที่แบบอาจจะมีให้คนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็อย่างแรกก็ต้องขอโทษเรื่องนี้อะค่ะ
เอาตรงๆเรากลายเป็นว่าเหมือนว่าคนรู้สึกว่าเราไป
ไปแย่งม
พูดตรงๆไปแย่ง
ใช่
า
มา
อันนั้นก็เป็นอะไรที่คนเข้าใจผิดเหมือนกันนะคะ
อยากจะชี้แจงยังไง
เพราะว่าเทีย สร้างความเคลียร์แล้วว่าสร้างความชัวร์ว่าเราไม่ได้ไปแย่งใครอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเลิกกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอันจริงเรากับจูเลียนไปรู้จักกันได้ยังไงอะคะเทีย
คือด้วยความที่เราอยู่ในสังคมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในวงการเดียวกันเราก็ต้องเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ คือเทียก็เป็นวัฒนธรรมแบบค่อนข้างฝรั่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็แบบคนมันก็น้อย
อืม อืม
ที่จะพูดภาษาไทยได้อะไรอย่างเงี้ย คนที่เราเข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย ใช่อะ
เออคนมองว่าเหมือนเราอะไปแบบสนิทสนมรู้จักตอนที่เขาก็ยังไม่ได้เลิกกันอะไรอย่างนี้
อันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนเข้าใจผิดเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาเลิกกันมานานแล้วอะค่ะ
อืม
ประมาณปีหนึ่งแล้วอะค่ะใช่
อย่างตอนนี้มันกลายเป็นแบบแบ่งเป็นพรรคเป็นพวกกันแล้วว่าใครอยู่พวกใครอะไรเงี้ยเทียรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
คือเรื่องนั้นเทียก็ไม่ได้คิดแบบอะไรมากเหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่เขาอยู่รายการเดียวกัน แล้วก็เป็นแบบ winner เดียวกันอะก็เป็นอะไรที่แบบปกติเขาสนิทกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่อะค่ะ
อืม อืม
แต่ว่า ก็มีความแบบแอบเสียความรู้สึกบ้างนิดนึง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็พยายามมองในแง่ดีเหมือนกัน
อืมก็
ที่เราบอกว่าเสียความรู้สึกนี่คือเสียความรู้สึกกับคนที่เรารู้จักแล้วอยู่ๆก็แบบ มาว่าเราไหม
ใช่ประมาณมันเป็นประมาณหนึ่งที่แบบแต่เรานึกว่าแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบพยายามที่จะแบบ
อืม
ไม่อยากจะให้ทุกคนมาเลือกฝั่งกันอะไรอย่างเงี้ยใช่คือก็อยากจะให้ทุกคนแบบพยายามเคลียร์กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
กระทบกับงานไหมคะเทียเพราะว่าเราอยู่ในสัมผัสในสังกัดเดียวกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ไม่ได้สัมผัสถึง
อื
ไม่ได้มีผลกระทบอยู่อะค่ะ
ม เออ
จริงๆเราได้เข้าไปคุยกับทางซาบีน่าเองไหมว่าอ่ะเรื่องราวมันเป็นยังไงหรือว่ากับพวกเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะก็ตอนนี้ก็ยังเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่ได้เจอกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็พร้อมที่จะมาคุยแล้วก็มาเคลียร์กันได้อยู่ใช่
อย่างวันนี้มาออกงานกลัวไหมว่าคำตอบเรากับคำตอบเขามันจะสวนทางกัน
ไม่ค่ะ เพราะว่าหนูก็คิดว่าทางฝ่ายผู้หญิงเขาก็มันเป็นจริงมันเป็นความจริงอะใช่หนูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะแบบพยายามมาต่อต้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แสดงว่าเราก็โทษทีแล้วก็โดนด่าฟรีไปแล้ว
ใช่ก็ไม่เป็นไรอะค่ะ มันก็แบบกระแสเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ในฐานะที่แบบว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเราคิดมาก่อนหน้านี้ไหมคะว่าการที่เราแบบเปิดตัวอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบเป็นแฟนเก่าของคนสังกัดเดียวกันมันจะแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบถึงขั้นนี้อะเพราะว่า
อืม
เราก็เพิ่งเข้าวงการมาใหม่เหมือนกัน ไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงระดับนี้ แต่ก็แบบก็มีความแบบพีคนิดนึงอะ <laughs> ใช่
อืม
คือด้วยความที่เขาเป็นแบบฝรั่งเราก็ไม่ค่อยเข้าใจแบบภาษาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจแบบ
อืม
ระดับของแบบ กระแสเรื่องนี้มันไปถึงขั้นไหนอ่ะซึ่งหนูก็พยายามแบบอธิบายให้เขาฟังเขาก็แบบอ๋อจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาก็แบบพยายามทำให้หนูมองมันในแง่ดีอ่ะเพราะกระแสสุดท้ายก็คือกระแสดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมคอมเมนต์ตอนนี้ยังมีคนคอมเมนต์ว่าเราอยู่ไหมคะ
ตอนนี้นะคะก็ส่วนมากก็ positive หมดแล้วอะค่ะคนเขาก็เชียร์พวกเราเขาก็เห็นว่าแบบเออมีคนมาด่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็แบบพยายามให้พวกเราแบบ
อืม อืม
support each other อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราสอง
และในตอนนี้นะครับงานแถลงข่าว PPT World Class TV and More กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
คนเนี่ยมันก็ เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะเพราะมันเป็นอุปสรรคที่เราได้เจอ
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเอเจนซี่และสื่อมวลชนทุกท่าน
ช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันแบบโหท้าทายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เข้าสู่บริเวณด้านในฮอลล์ในตอนนี้ได้เลยนะครับ
ถ้าเกิด
อีกสักครู่หนึ่งนะครับ งานแถลงข่าว PPT World Class TV and More
เดี๋ยว
ก็มีบ้างอะค่ะก็พยายามจะไม่ได้อ่านแต่ว่าแบบด้วยความที่แบบคอมเมนต์มันเข้ามาแบบเป็นพันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะไปอ่านมันแต่เราก็พยายามโฟกัสในพวกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์แบบ
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติเอเจนซี่และสื่อมวลชนทุกท่าน เข้าสู่บริเวณด้านในฮอลล์ได้เลยครับขอบคุณครับ
positive ทางเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างนี้จะมีโอกาสร่วมงานกันถ้าสมมติต้องมีเจอกันตามงานหรือร่วมงานกันได้ไหมคะเทีย
คือเทียก็เชื่ออยู่แล้วว่าเราต้องมีงานร่วมกันอยู่แล้วอาจจะเป็นแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเจอกันอยู่แล้วแต่ว่าเทียก็พร้อมที่จะคุยพร้อมที่จะแบบ เคลียร์ทุกอย่างอะค่ะเพราะเทียก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบอะไรที่มันค่อนข้าง sensitive เหมือนกันนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อีเสิร์ตลูก